จังหวะนี้ เอาแล้ว โอ้ย จังหวะนี้บอได้ทุ่มไป เดมง พี่รักเอาแล้วจังหวะนี้พี่รักจะแก้เกมยังไงไป
แบ่งหมู่ไม้หนึ่ง
เทส่งให้พี่เดไป ไงต่อ อยู่ที่เบอร์ 11
12ก็3นี้จบ3นี้
เรียบร้อย go go go
ใช่พอส
3-1แล้วนะครับผม พี่รัก กำแพงสองตัว เอาไงเปิดปั้ง โอ้ยเฉียดนิดเดียว เล่นต่อเล่นต่อพี่รักเข้าบอล ดึงได้ไหม ดึงขึง เอาแล้วโอ้ย เอาแล้วออก ไปมาเลยเอาเลี้ยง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 ส่งคืนที่บอลบอลบอลนี่เดิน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 เอาเลี้ยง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  เอาวันนี้เลี้ยงเอาแล้วโอ้โหลงอีกลงอีกโอ้โหมันโอ้โหเอาแล้วเลี้ยงสี่ครึ่งครึ่งมีครึ่งมี เอาแล้ว นี่ครับส่งไอ้คนนี้เปิดโอ้ไม่ถึง สกัดได้แล้วสกัดอีกทีได้ ไปซ้ายแหมติดสแตมมา เอาแล้วทำยังไงส่งคืนไปเกือบถึงแต่ไม่ถึงเอาใส่ขวาโอ้ยตรงนี้เซฟก่อน ใส่ซ้ายโอ้ย เซฟอีกแล้วแต่บอลเกือบยิงได้แล้ว ใส่ซ้ายติดอีก สกัดได้ลงลงแล้ววิ่งส่งให้ซันเดย์ซันเดย์คืนให้เนมเนมมาใหม่เนมมาใหม่เอาลงดี เอาไว้โอ้ยใส่ซ้ายติด โอ้ยจะใส่แล้ว เคลียร์ขึ้นไปแล้วถึงไม่ถึงครับเคลียร์มาได้จับบอลจับแล้วจังหวะนี้ทำไมเอาแล้วเอาแล้ว เลี้ยงส่งสวยมากเลย เอาแล้วเอาแล้วทำไม แหมติดครับ เคลียร์ขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ติดอีกครับเอาใส่ขวาติด ประตู
ปริยะจะแพ้
เอาละตอนนี้วันนี้ตรงมาโบกแล้วทำไม
ไอ้ตีไอ้เปรมไอ้
เอาละตอนนี้โอ้โหตีเอาสวยโอ้โหตีได้เอาแล้วเต็ม
ตีมาตีเลยนะ
เอาโอ้ย เนี่ยสั่งเพื่อนให้ไปเติมหน่อยครับ
เรามีเป็นสำรอง5 ตัว
กองหลังเบอร์21คนนี้ ทำไงครับ แหมคนนี้อยู่หลังคนเดียวมงออกไปก่อน เอาไว้เอาไว้เอาไว้เออเคลียร์มงเฮ้ยเยอะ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  แหมเปิดตรงไหนไม่เตะมาเปิดตรงนี้ แหมมงขึ้นมา
ไอ้สา ปกติมันมีหลายแมตช์นะแยกกันแมตช์ทีละแมตช์ทีละแมตช์ ไอ้นี่แม่งไม่หนุกเลยพอเป็นเงี้ย
คอยพานะครับคอยพานะครับกำลังแซ่บอยู่
เต้ได้ลงU12ไหม
แซบอยู่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ครับเขาตัดบอลได้นะครับ เอ้ยแป๊บนึง ตอนนี้ครับ พี่บอสตัดบอลได้ครับ ออกไปแล้วครับ
อะไร
ตอนนี้เขาทุ่มมาครับ
ไปทางที่กลับเมื่อวานนะแต่ต้องเลยไป
จับบอลยังไงต่อ ทีนี้เข้าไปติดบล็อกครับผม
แล้วก็เลี้ยวขวาเจอวัดอ่ะ มันแล้วก็ตรงไปมีน้ำเด็กเล่นอ่ะ
แต่จังหวะนี้ยังไงต่อ
นั่นแหละมันจะมีบ้านเดียวที่มีประตูสีเขียวอ่ะ
ออกไปแล้วครับ
เออ มันจะมีบ้านเดียวประตูสีเขียวอ่ะ บ้านเรือนไทยอ่ะข้างล่างโล่งอ่ะใช่บอกว่ามันเป็นบ้านเรือนไทย
ตัดได้แล้วยังจังหวะนี้พี่รักยังไงต่อ เขาเซฟไปได้ครับ เนี่ย พี่บอสตัดบอลไม่ได้ครับ เขา ออกไปแล้ว
ไป
นี่พี่รักยังไงครับ จับบอลไม่อยู่ พี่รักไปครับโดนตัดไม่ได้พี่รักแย่งกลับขึ้นมาเตะบอลออกไป พี่รักยิง พี่รักทุ่มครับ ทุ่มเข้ามาให้ทีม ทีมส่งให้พี่รักพี่รัก จะส่งให้พี่บอสแต่โดนเขาตัดไปได้ครับผม ออกไปแล้ว
ฮะ
พี่รักพักอก ทีมเขาได้ทุ่มนะครับผม พี่บอสตัดบอล ออกไปอีกรอบ ครับ ออกครับผม ตัวนี้ครับ ทีมได้บอลทีมจับไม่อยู่ครับ ยิงเข้าไป พี่กัดเซฟไม่ได้ครับผมพี่กัดเตะขึ้นหน้ามา เดี๋ยวเขาตัด ออกครับผม พี่พอสใช่ พี่พอสช่วยเตะมุมนะ เปิดมา พี่รักยิงชนเสา ทีมเตะออกไปครับผม ตัวนี้ครับขอตัดบอลครับต่อไปแล้ว
ตลอด
ตัวนี้ครับ เขาได้บอลนะครับผมเตะไปแล้ว
เข้า ลูกมือประตูเข้า
ตัวนี้ครับทีมเขาได้เปิดมุมนะครับผม
ไม่เข้าหรอ ไม่เข้าไม่เข้า
จังหวะนี้
เพราะว่ายิงพลาด
เปิดมา ออกไปแล้วครับ มาแล้วเมื่อกี้แซบอยู่ เอาตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงเอาแล้วไปมีเลี้ยงอีกเลี้ยง
เยี่ยม
เอาไปทำไมเอาไปทำไมเอาไปทำไมเรียกเรียกมาเรียกมาแล้วพุ่งไปพี่บอลบอลทำไมเอาแล้ว มันไป โอ้ยโอ้ยเกือบเข้าแล้วแต่ก็ยังอยู่ครับคนนี้เกือบหลับ อาจจะยังนะ เอาจะทำไงเอาจะทำไงบอลได้บอลบอลบอลได้บอล คืนไหมไม่คืนนะเลี้ยงเลี้ยงแล้วใส่ซ้ายปุ้ง ไม่ธรรมดาเลยครับคนนี้ เบอร์ 7บวรใส่ซ้ายโค้งๆ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วสอง ถ้า quarter เนี้ยสองไปแล้ว
บอลเท้าซ้ายโอ้ติดครับจังหวะนี้ยังไง
เนี่ย quarter ที่สอง ลุกลุกลุก เออ4-1หรือว่าอะไรไม่ได้4-1หรือ3-1เออ เมื่อกี้อีก ปีใหม่อีกลูกหนึ่ง4-1
เอา ไม่เอาไปได้ครับเนี่ยคนนี้เอาลูกนี้เอาลูกเดียว จะได้แต่ไม่ทันกันนะจ๊ะ
เจอหนวดนี่แกอ่อน เฮีย ยังมีชีวิตรอดอยู่เนี่ย
เอาแล้ววันนี้ ทำไม มันไม่
ทำร้ายกูก่อน
โอ้ยคนนี้
มันทำร้ายกูก่อนไอ้ แก้วแตก
เขย่าเมสซี่
ฟัง
คนนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ตุ้มมาติดกัน
อยากรู้มันจะขึ้นมาได้ไหม
เอาแล้วชายคนนี้
มันก็ขึ้นมาได้
เอ้า
ชายคนนี้
เยี่ยม
ไปแล้วหมูไปยี่สองนี้ไปแล้วยังไงติดอีกโอเคไปไปที่คนนี้ ไม่ธรรมดาแล้วตัดได้แล้วไม่ทันโอ้มาช่วยเพื่อน เอาทำไงเอาทำไงรอก่อนนะมาช่วยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยนี่ส่งคืนไปก่อนเอาแล้วเลี้ยงเลี้ยงแล้วคนนี้คนนี้คนนี้นะ เราจับบอลไม่ทันเอาแล้วเอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วก่อน จับบอลไม่อยู่เอาส่งคืนเอาไงเอาแล้วส่งไปเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปซ้ายไปแล้วโอ้ย เอ้ย กลับจะกลับมาได้ ครับ ใส่ซ้ายไม่ธรรมดาใส่ขวาเลยค่ะ จับบอลจับบอลแล้วทำไม เราใส่ขวา โอ้ยคิดมาไม่ดีเอา
เงาเอา
คืนก่อนแล้วส่งทะลุช่องไปอีกเขี่ยขึ้นไปแล้วส่งให้น้องคนนี้ชื่อเต็มเลี้ยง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 ทะลุช่อง ใส่ซ้ายเอาไปไหน รอคุย ไปชน ตะกร้อ เอาแล้วผ่านไม่ผ่านโอ้โหแต่ เอาแล้วจับ ติดไม่ติดเอาติดอีกไหม เอาแล้วเอาไปก่อน
แม่งตามการ